คุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยฟังมุกแป๊ก คอย อะไรต่างๆมากมาย ก็มีเท่านี้ละค่ะ เลือก เอาแพรวแล้วกัน
ว่าแล้ว
ก็จริงๆก็อยากจะมาเที่ยวทะเลกับเพื่อนตั้งนานแล้วแต่ว่าก็ไม่มีโอกาสได้มาตั้งแต่มต้นแล้วเพราะว่ามันคุยกันไม่รู้เรื่องก็ แต่ก็ พอขึ้นมปลายมาก็ดีใจอยู่ที่ว่าเพื่อนก็ช่วยกันในที่สุดเราก็ได้มาเที่ยวด้วยกันแล้วแม้ว่าจะเสียดายที่เพื่อนในกลุ่มไม่ได้มาด้วยกันครบทั้งหมดแต่ว่า ก็ขอบคุณสตาฟขอบคุณเพื่อนที่ทำให้เราได้มาเที่ยวด้วยกันแล้วก็หวังว่าต่อไปเราก็จะสนิทกันมากๆขึ้นไปอีกเรื่อยๆเลยขอบคุณค่ะ
เลือกใครครับ